สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YommaTood ของทุกคน วันนี้ตัวละครใหม่ฟุกุดะเข้ามาใน กิจกรรม วงล้อนำโชคนะ นี่เป็นอันนี้ ซึ่ง rate เนี่ยพอๆกับ ของฟูจิมะรอบที่แล้วคือ 200 ใบแลกกับตัวฟุกุดะได้ rate ราคานี้จะผิดแปลกไปจากเซิร์ฟต่างประเทศเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ เพราะว่าตัวกิจกรรมเนี่ยก็ต่างกันแล้วของต่างประเทศเขาจะเป็นกาชา ซึ่งใช้ประมาณ 7,000 ถึง 7,500 คูปองถึงจะได้ตัวมา แต่นี้ใช้เป็นบัตรวงล้อนำโชค ซึ่ง rate ที่จะได้ก็ค่อนข้างจะง่าย เกินคาดจริงๆ เพราะนั้นเราจะมาเริ่มกันดีกว่า ผมจะลองใช้เพชรฟรีก่อน 20 อัน 1,400 เพชร ไปดูกัน ตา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 อยู่ไหนเอ่ย วงล้อ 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 วงล้อหาย เจอแล้ว โอเค ไป ทีละ10คูปอง ได้กี่ใบเอ่ย 1 1 1 3 3 3 5 1 1 1 รอบแรกเนี่ย10ตั๋วผมได้ไปทั้งหมด10ใบ10ใบเองเหรอ อ๋อไม่ใช่10ใบ20ใบนะ รอบแรกใช้ไป10ตัวผมได้20ใบ ถัดมาอีก20ใบ อันนี้ผมใช้เพชรอยู่นะ โอเค ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว38โอเค ผมเสียไปตอนนี้ ทั้งหมด20ใบได้38ชิ้นนะ อันนี้ผมจะกดสัก40เลยแล้วกันน่าจะถึง ใบ800คูปอง ลุย โอเค โอ้อันนี้ได้น้อยเลย ก็ได้น้อยอยู่เหมือนกัน รอบนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย ว้าโอ้โหรอบนี้เฮ้ยโอเครอบนี้พอได้อยู่ โอเคตอนนี้ผมหมุนไปแล้วทั้งหมด50 ครั้ง60 ครั้งสิ60 ครั้งตอนนี้ผมมาได้มา100 กว่าใบนะ โอเค rate ไม่แย่ไปลุยต่อ เอา30ก่อนแล้วกัน ไป ลุย โอเค rate น่าจะอยู่ประมาณนี้ตกรอบหนึ่งน่าได้เกือบ20ใบ เท่าไหร่เนี่ย3 3 3 3 3 4 12 15 16 17 18รอบหนึ่งก็จะได้ประมาณเฉลี่ยนะ10ใบได้ประมาณ20ครั้งนะ โอเคตอนนี้เท่าไหร่แล้วโอ้176แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ผมใช้ไปทั้งหมด 1,400 เพชรกับ เท่าไหร่รอบแรกผมซื้อไป40อัน เป็น800กับรอบที่2 30อันเป็น600ก็ ทั้งหมดตอนนี้ 1,400 คูปองแล้วนะ ใกล้แล้วเดี๋ยวผมจะซื้ออีกแค่สัก10อันน่าจะพออยู่นะ200ปอง ลุย ปับ โอเค ถึงไหมถึงไหม โอ้ได้198แล้วอีกแค่2อันเองเดี๋ยวผมลงไปแค่อันเดียวพอนะ น่าจะได้อยู่นะ อ่ะได้แค่อันเดียวโถ่เอ้ย โอเคอีกอันนึงอีกอันนึงอันนี้ได้ confirm แน่นอน อ้าวทีนี้ได้3อัน โอเคผมได้แล้วทั้งหมดผม เสียไปทั้งหมด 1,400 เพชรนะได้เหรียญมา20อันแล้วก็ 1,640 คูปอง ได้มาเพิ่ม อีกน่าจะ 80-90 เหรียญนะ อะไร82 เหรียญทั้งหมด82 เหรียญบวกกับที่ใช้เพชรเป็นทั้งหมด102 เหรียญนะได้ บัตร มาทั้งหมด202คือแลกตัวฟุกุดะได้เลยไป
俺の勝ち。
โอเค เท่ากับรอบนี้ไม่เจ็บตัวมากไม่เหมือนกับ รอบ ที่ตาม ของเซิร์ฟนอกนะที่เป็นกาชาอันนั้นเจ็บหนักจริงๆแต่ของเซิร์ฟไทยนี่ คนละเรื่องกันเลยโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปกดไลค์กด Subscribe ก็ดูเป็นแนวทางสนุกสนุกได้หรือไม่ก็เป็น แนวทางในการ ได้ตัวละครมาด้วยนะครับ